สวัสดีครับ พบกับผมช่องเชิร์ตไรเดอร์อีกแล้วนะฮะเปลี่ยนชื่อช่องใหม่นะครับอ้าวแจ้งบอกกันในคลิปนี้เลยแล้วกัน นะฮะผมว่า ชื่อช่อง Channel มันมันเยอะไปแล้วนะฮะใครๆก็ Channel กันเลยเปลี่ยนเป็นเชิร์ตไรเดอร์ดีกว่านะครับมันน่าจะเหมาะแล้วตรงกับผมมากกว่า นะเพราะว่าทำงานในชีวิตประจำวันก็เป็นไรเดอร์อยู่ทุกวันด้วยอ้าววันนี้ เปิดภาพมาเปิดคลิปมานะฮะทำไมเป็นร้านสเต็กอาม่า สเต็กอาม่าคืออะไรนะครับก็คือร้านสเต็กที่โด่งดังย่านบรรทัดทองนั่นเองนะครับ คลิปนี้มีคำตอบนะครับสเต็กลุงหยิกหายไปไหน นะครับ เพื่อนๆออนไลน์ที่สั่งอาหารก็อาจจะไม่รู้กันวันนี้ผมก็เลยถือโอกาสแนะนำถ่ายมาฝากนะครับ สเต็กลุงหยิกไม่ได้หายไปไหนนะครับเปลี่ยนชื่อจากสเต็กลุงหยิกเป็นสเต็กอาม่านะฮะคนก็เลยไม่รู้กันนะครับออเดอร์ของร้านก็เลยซาลงไปเยอะเลย ตอนนี้ออเดอร์เริ่มกลับมาแล้ว นะจะสังเกตว่า มีคนขับไรเดอร์มารอกันหน้าร้านเต็มเลยนี่รถที่จอดข้างบนก็เป็นรถลูกค้าที่มากินอาหารที่ร้านนะครับ นะครับอยู่ข้างๆกับร้านนายก๊อฟ ปลาท่องโกนะครับนายก๊อฟนี่ก็ดังนะ นะฮะจะเป็นปลาท่องโกตัวใหญ่ ผมเองก็ ซื้อกินอยู่เหมือนกันนะครับ ป้าใจดีมากในบ้านนะฮะ จะลดให้สำหรับไรเดอร์นะครับไรเดอร์จะได้สองตัว ได้สังขยาถ้วยหนึ่งสามสิบห้าบาทนะเห็นไหมฮะเนี่ยเหมือนที่ลูกค้าซื้อไป นี่ไปแล้วแม่ป้ายืนอยู่ นะครับวันนี้ไม่ได้กินนะครับ วันนี้ทำไมถึงได้มาถ่ายสเต็กอาม่านะครับเพราะว่าพอดีโดนงานได้งานด้วยนะครับมารอสเต็กอาม่า ออเดอร์ไปส่งลูกค้าอยู่ นะฮะ อ้าวนี่ก็ให้ดูกัน นะครับเปลี่ยนรูปใหม่เมื่อก่อนจะเป็นหน้าลุงหยิกนะครับลุงหยิกมีหนวดตอนนี้เป็นหน้าอาม่าแล้ว นะฮะอาม่าหัวเราะน่ารักเลย นะครับ อ่าเผื่อเพื่อนๆไม่รู้กัน นะเดี๋ยวไปดู
ร้านโทรมาบอกเลยว่าลำรอได้เลย
ออเดอร์กันมีอะไรน่ากินมั่งนะครับแล้วก็ดูบรรยากาศในร้านนะครับ นี่
อยู่ตรงสเต็กอาม่านะ
เออมีน่ากินหลายอย่างนะครับ นี่สเต็กปลาสเต็กปลาก่อน สเต็กหมูกับสเต็กไก่อ่ะเดี๋ยวซูมหน่อย ใกล้ๆอ่านี่สเต็กหมูสเต็กไก่ สเต็กปลานะหกเก้า หกเก้าเก้าอันนี้ ปลาทอด super giant เยอะมากนะครับ ถ้าเห็นจะเยอะมากเลยส่วน นี่อันนี้ก็น่ากินกุ้งถัง กุ้งถังแต่ราคาสูงหน่อยนี่ ซุปเปอร์สเต็กจะสองเมนูนี้นะครับเยอะมากสามเก้าเก้า นะฮะ จะมีทุกสิ่งอย่างเลย มีหมูไก่ปลารวมนะฮะเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟราย นะฮะชีสเยิ้มทะลักนี้เลยนะครับส่วนตัวนี้ผมจะเห็นลูกค้าสั่งบ่อย นี่โอ้โหดูครับเพื่อนๆเป็นไง ใหญ่มากนะครับของจริงนี่ใหญ่มากถือออกมานี่ มาสองคนนี่อาจจะกินไม่หมดได้นะก็สั่งออเดอร์นี้ นะครับมีหลายอย่างมีซี่โครงหมูด้วยอันนี้ลูกค้าก็สั่งบ่อย นะครับอันหนึ่งก็รู้สึกน่าจะเป็น สเต็กหมูพริกไทยดำนะครับที่ลูกค้าสั่งบ่อย หมูไก่ปลานะครับจะสั่งบ่อย นะฮะแบบนี้ ดูออเดอร์กัน นอกจากเรื่องสเต็กแล้วอันนี้ก็น่ากินนี่ มาม่าลาวาเขาเรียกกันอย่างนั้นสั้นๆนะฮะมีหลายลาวาหลายแบบ นะฮะของจริงก็น่ากินนะครับตรงปกนะฮะร้านนี้ตรงปกอีกหนึ่งร้านเหมือนในรูป เป๊ะๆเลยทีเดียวนะฮะเครื่องเคียงต่างๆ นักเก็ตไก่ฮะหอมทอดนะฮะมีซุป เผื่อเพื่อนท่านใดที่ชอบกินนักเก็ตหอมทอดซุปอ่ามี ซุปหลากหลายอันนี้ซุปข้าวโพดและ ทูน่า มีเห็ด นะครับมีหอยแมลงภู่ด้วยนะครับผัดในกระเทียม อ่ามีหอยลายผัดในกระเทียมเหมือนกันมีหลายอย่างจริงน่ากินผมเองอยากไปกินหลายครั้งแล้วอ้าวนี่ดูห้องครัวเขาหน่อย เดี๋ยวถอยถอยกล้องกลับไปหนึ่งนี่ห้องครัว นะฮะ นี่ ห้องครัวเขาทำกันเป็นโรงงานเลยทีเดียวนี่มือทอดสเต็ก อ่ายิ้มยิ้มสู้กล้องด้วย อ่าหมดหมดกระทะเลยนะฮะทอดหมดไปชุดแล้วกำลังเคลียร์เคลียร์หน้างานอยู่วันนี้ นะครับเพื่อเตรียมทอดชุดใหม่ อ่าอารมณ์ดียิ้มกันหลายคนเลย นะฮะ อ่ะป้ายร้านอยู่ข้างนี้สเต็กอาม่า นี่บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับที่ถนนบรรทัดทอง อ่ะเดี๋ยวมาดูของผมก่อนว่าได้ยังเปิดเข้าหน่อย เปิดเข้ามาหน่อยหกแปดศูนย์ได้ยังจ๊ะ ใกล้แล้วอ๋อโอเค ได้ได้ได้ โอเค หกแปดศูนย์อันนี้ป่ะ แปดหกเจ็ดอ้าวไม่ใช่เอาไม่ใช่ นี่น้องคนนี้นิสัยดีมากนะครับน้องผู้ชาย เนี่ยเขาจะคอย คอยจ่ายงานไรเดอร์อ่ะบรรยากาศยามค่ำคืนคึกคักมาก นะครับวันนี้ก็ถ่ายมาฝากกัน มีหลากหลายฮะหลากหลายร้านอาหารนะครับอยู่ถนนเส้นนี้ขายดีมากๆ แต่ถ้าจะมาขับรถมาต้องไปหาที่จอดนะครับไม่แนะนำมาจอดข้างถนนหน้าร้านนะครับ ไม่แนะนำมาจอดริมถนนเลยสำหรับรถยนต์นะครับ โดนล็อกนะฮะ อิ่มเลยนะครับ นี่ในร้าน ดู นะฮะเป็นไง ตรงปกไหมครับดูโอ้โห นะฮะสั่งมานี่ทะลักนี้เลย นี่ดู นะฮะเมนูนะฮะสองคนนี่ อิ่มจุกจุกอิ่มจุกจุกอีกหนึ่งร้านนะครับ นี่น่าจะอันนี้สามเก้าเก้านี่ นะฮะ อ่ะหกแปดศูนย์นั่นไง อ่าหกแปดศูนย์ นี่ได้แล้ว ครับ กำลังยุ่งกำลังยุ่ง นี่กำลังยุ่งฮะนี่คนขับ
เก้าร้อยครับ
คนขับก็จะมาเอาออเดอร์อย่างนี้กันนะฮะ แล้วก็ไปส่งลูกค้า ขวัญใจเลยนะครับอ้าวไขคำตอบแล้วนะสำหรับลูกค้าอาหารสเต็ก ที่ชอบทานสเต็กทุกๆท่านนะครับ สเต็กลุงหยิกหายไปไหน ผมเคยถามน้องพนักงานของหนูทองนะครับก็ยังไม่ทราบข้อมูลว่า หายไปไหนนะครับจริงๆไม่ได้หายไปไหนนะครับเปลี่ยนชื่อร้านใหม่จากลุงหยิก เป็นอาม่านั่นเองนะครับก็อุดหนุนกันได้เหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยนะฮะเมนูทุกอย่างเหมือนเดิมราคาก็ยังเท่าเดิมอยู่ นะครับมีโอกาสว่างก็มากินกันผมเองก็ยังอยากมากินอยู่นะฮะแต่ไม่กล้านั่งในร้าน นะครับ ถ้านั่งหน้าร้านได้ก็จะกินกันโอเคนะครับเดี๋ยว เท่านี้ก่อนนะฮะให้ดู บรรยากาศนะครับร้านต่างๆซอยนี้ทั้งซอยเลยนะคึกคักนะครับถ่ายมาฝากเพื่อนๆนะครับเผื่อเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออะไรหรือเพื่อนๆที่อยู่กรุงเทพ ลูกค้าประจำที่ชอบทานสเต็ก และสั่งสเต็กของร้านลุงหยิกบ่อยๆก็คือร้านอาม่าปัจจุบันนี้นี่เองนะครับ จะได้เห็นบรรยากาศร้านกันครับวันนี้ผมเชิญไรเดอร์ไปก่อนแล้วนะครับ ลูกค้ารอกินข้าวอยู่ขอบคุณครับ